ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ปงห้วยลาน บ้านปงห้วยลาน ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำตามโครงการพระราชดำริ ที่ หล่อเลี้ยงพี่น้องชาวปงห้วยลาน ผมได้นำนักศึกษา วิศวกรสังคม ซึ่งเป็นน้องๆนักศึกษาสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ทั้งที่เป็นสโมสรนักศึกษา และก็เป็นตัวแทนของหลักสูตรแต่ละหลักสูตร ซึ่งคณะมนุษย์ของเรามีหลักสูตรอยู่ สิบเจ็ด หลักสูตรนะครับ แล้วก็มีหลักสูตรร่วมผลิตสายครูอีก เจ็ด หลักสูตร เราได้นำนักศึกษาเหล่านี้มาสืบสานเรียนรู้มวลประสบการณ์ต่างๆ จากพี่น้องชาวปงห้วยลาน ซึ่งเป็นชุมชนท่องเที่ยว ที่มีการก่อร่างสร้างตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ขับเคลื่อนมาจนสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาชุมชนบ้านปงห้วยลานได้สืบสานรักษาวิถีที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของชุมชนเอาไว้อย่างงดงาม ผ่านคณะกรรมการชุมชนในด้านต่างๆ เช่น กลุ่มทอผ้า กลุ่มทำขนม กลุ่มจักสาน และกลุ่มอื่นๆ นักศึกษาวิศวกรสังคมเข้ามาร่วมศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์ของพ่อพ่อแม่แม่ และก็ปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านในทุกมิติ วันนี้ งานของเราขับเคลื่อนไปได้ไกลพอสมควร แล้วสิ่งที่ผมคาดหวังกับนักศึกษา วิศวกรสังคม ซึ่งเขาจะต้อง รู้จักเรียนรู้และเขาจะได้สืบสาน กิจกรรม งานและองค์ความรู้ต่างๆจากชุมชน ซึ่งหลังจากที่เราเก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปจัดทำเป็นคู่มือ แล้วทำเป็นคลิป เพื่อส่งมอบ ให้เป็นสมบัติของชุมชนบ้านปงห้วยลานต่อไป ซึ่งจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับลูกๆหลานๆ แล้วก็สาธารณชนต่อไป
จากการที่เรามาลงพื้นที่ในชุมชนห้วยลานนะครับ ได้ฝึกให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม การที่จะติดต่อประสานงานกับชุมชน หรือแม้กระทั่งการที่เราเอาเครื่องมือวิศวกรสังคมนะครับ มาใช้ในการที่จะวิเคราะห์ศักยภาพต่างๆ ในมุมมองต่างๆ ของชุมชนให้เราได้ตีแผ่ความรู้มากยิ่งขึ้นครับ
แนวคิดวิศวกรสังคม ต้องการให้ พวกเราได้พัฒนาอย่างน้อยสองด้าน หนึ่ง พัฒนา ด้านจิตอาสา สอง พัฒนาชุมชนให้มีความมั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืน สิ่งเหล่านี้ จะเกิดกับตัวเด็กๆวิศวกรสังคม และเกิดกับชุมชนไปพร้อมๆกัน ทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงต้องการมาขับเคลื่อน วิศวกรสังคมบนฐานองค์ความรู้ของชุมชน โดยเราใช้ชุมชนบ้านปงห้วยลานแห่งนี้เป็นฐานแห่งการเรียนรู้เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดวิถีชุมชนให้มีความมั่นคงและยั่งยืนสืบไป